สวัสดีครับเราก็มาอยู่ใน
เฮ้ยเอาเขาออกก่อน
map นี้นะครับเป็น map เขาเรียกชื่อ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
map ว่าอะไรครับแม่
Natural Disaster
มันเป็น map ที่จะให้เราอะครับ หนี มันจะมีแบบน้ำท่วมสึนามิมาไฟไหม้อุกกาบาตตก แล้วก็ภูเขาไฟระเบิดมีอะไรอยู่เต็มเลยครับ
พูดง่ายๆคือภัยธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
อาจจะธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติก็ได้เพราะเมื่อกี้บอกมีไฟไหม้ด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ
ไฟไหม้ก็เช่นไฟป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ Natural Disaster โอเคก็ทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติหมดเลยอ่ะอันนี้ก็หนีกันขึ้นมาข้างบนมีผู้คนเล่นเกมนี้เยอะไปหมดเลยเฮ้ยสึนามิกำลังมา Disaster Warning
อ้าว อุ้ยด้านบนปลอดภัยสุดครับ
อุ้ย เราอยู่ที่สูงพอดีเลยไหนอะแล้วไหนอะสึนามิ
นู่นครับ
ไหน
โอ้โหสูงมาก
โอ้ยเรายืนรอดูอยู่ตรงนี้เราจะรอดไหมอะมันมาแล้ว
ตึกจะล้มไหมผมก็ไม่รู้อะครับ
เอาเรายืนนิ่งๆดีเราอย่าไปเผลอกระโดดเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวจะคนข้างๆนี่มันกระโดดกันใหญ่เลย
ยิ่งสูงเกินไปมันก็ยิ่งไม่ปลอดภัยหรือเปล่าครับเพราะเดี๋ยวตกลงมา
ถ้าเป็นสึนามิเนี่ยต้องอยู่ที่สูงนี่เรามาตอนที่สึนามิมาพอดีเลย
โอเค
โอ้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 เตรียมรับแรงกระแทกดึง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 
อุ้ม เฮ้ยรอดไหม รอดตึกรอดไหมตึกไม่รอด
เอาเธอทำไมเธอกระโดดลงมาล่ะ
ไม่มันลื่นมันเอียง
ตึกล้ม
โอ
โอ้
้
ยนี่เราก็มาเกิดใหม่ที่ไหนเอ่ย
ที่จุดเกิดบนเสาที่สูง
อ๋อมันก็จะมีคำเตือนต่างๆนานาใช่ไหมดูสิ
ใช่ครับ
ที่เรามาเมื่อกี้สึนามิซัดเห็นไหม
หายไปหมดเลยครับฮะ
พังหมดเลย
แล้วคนที่เหลืออยู่ได้ไงอ่ะ
หมายความว่าเขารอดไง
เขาซ่อนที่ไหนอ่ะ
โอ้เราคือผู้ไม่รอดเขาไปซ่อนที่ไหนอะเขาอาจจะเกาะนู่นเกาะนี่ได้ เอาล่ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเราก็ไม่ใช่เรา
โอ้โห
น่าจะไม่รอดมา แล้วที่นี่คือที่ไหนอะ Need a life
อะไร
Pick up a green balloon of your own just 80 ให้คลิก
อ้าว อ๋อผู้รอดชีวิตครับตามนี้เลย
อ๋อ
ผู้ที่รอด
ก็คือไม่มีเราอยู่ในนั้นน่ะเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราจะออกจากคำนี้ มันบอกว่าให้ pick up ได้บอลลูนนะสีเขียว
มันใช้ 80 Robux เลยครับ Robux ที่ได้มาจากเงินจริงครับ
โอ้ my god เราไม่มีหรอกเงินจริงน่ะอ่ะ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
Rainbow Light Rainbow
Rainbow Light อ๋อเขาจะย้ายเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วไปเจอการผจญภัยอย่างนี้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่ะกระโดดตามเข้าไป
ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยไหมอะครับอยู่บนเนี้ย
นั่นนะสิแต่เขากระโดดมาเราก็กระโดดตามเราก็ขึ้นไปด้วย ฮึบฮึบนี่นะฉันขึ้นมาแล้วบน
นั่งเลย
โอ้โหเพื่อนๆนายไม่เว้นระยะห่างเลยอะนาย
โอ้ <laughs> โอ้ยสูง อ้าวตกลงไปแล้วครับหนึ่งคน
อ่ะเรานิ่งๆขอดูหน่อยได้ไหมครับแม่นั่งเท่อยู่คนเดียว
ทำไมขาผมมัน
<laughs> เอ้ยนายทะลุนี่ ไอ้ทะลุ
มารอดูสิเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ย เอสิทธิ์เลนฝนกดโอ้ยเราปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่าให้
โอ้ย เย่
stay indoor อยู่แต่ในที่ข้างในร่ม
ใช่ครับแล้วเรามีหลังคาครับ
โอ้ยเราจะต้องไม่เป็นไรแน่ๆอ้าว
อ้าว เฮ้ยตกแล้วครับ
แล้วทำไมเราตกล่ะ
ฝนมันตกหนักมากเลยนะครับ
โอ้ยจริงด้วยอะดูดิดูพวกเขาสิ
อ๋อมันต้องอยู่ตรงหลังคาอะไรแบบนั้นนะครับ
โอ้ย
ถึงจะรอด โอ้โห
โอ้ยมันเหมือนบางคนก็รอดนะบางคนก็รอดอยู่ เห็นไหม
เอาจริงด้วยครับบางคนก็ยังรอด
ขอให้นายรอดปลอดภัยนะ ไม่น่าจะรอดนะฉันว่า
โอ้โห ตอนนี้ก็
อันนี้เราก็ยืนดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากฝนกรดเพราะเราคือผู้ที่เดทตั้งแต่รอบแรก
เดฟเป็นคนแรกเลยครับ
โอ้ย
ฝนกรดมันรุนแรงแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย โอ้ ฝนกรดมันรุนแรงมากอะครับทำลายชิงช้าสวรรค์โอ้โห
เอ้ยอปอมา <laughs> อปอแอบไปเอามือถือคุณแม่มาเล่นไม่ได้นะ
โผล่มาครับ ชิงช้าสวรรค์ไปแล้วครับ
โอ้ยอปอเร็วมากครับ ไปอยู่ตรงนู้นอปอมาหาหน่อย
ชิงช้า ชิงช้าสวรรค์หายไปแล้วครับตอนนี้ล้มหมดเลยโอ้
โอ้ยผู้รอดชีวิตมีเยอะ 2 4 6 8 คน
คนรอดก็อยู่เยอะอยู่นะครับ โอ้ยทำไมผมไม่รอดอ่ะ ทำไมคนรอดเยอะจัง
นั่นนะสิ
น่ะ เดี๋ยวรอดูด่านต่อไปครับ เดี๋ยวผมไปชั้นบนดีกว่า
ไปชั้นบนเนาะจะได้
เอาไปชั้นบน
หายใจหายคอได้สะดวกหน่อยเอ้ย
โอเค ไปดูตึกเดียวโอ้ยเทปเปอร์ปาร์คเทปเปอร์ปาร์คผมเรียกว่าเทปเปอร์ปาร์ค
เทรเลอร์พาร์ค เท เลอร์พาร์คอันนี้สวนจ้ะเราจะไปทางไหนดี
เฮ้ยฝนตกแน่เลยครับ
อยู่
ฝนก็รด
ในบ้านดีกว่าเราอยู่ในบ้านดีกว่า
ผมรู้สึกว่าฝนกรดค่ะ เพราะว่าเมฆ
มันดูครึมๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝนกดไปแล้วมันจะกดอีกรอบเหรอเฮ้ยเขาปีนอยู่เข้าบ้านดีกว่าเราเสี่ยงเข้าบ้านไม่เป็นไร
อาจจะกด
ดูซิว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยพายุ
พายุอยู่ในบ้านถูกแล้วอยู่ให้หลบจากหน้าต่างอย่าอยู่ใกล้หน้าต่าง นี่แหละอยู่ตรงที่12 Y อยู่เราจะรอด ตรงที่12 Y อยู่นะตรงนี้เราจะรอด
12 Y 12 Y
อย่าไปอยู่ตรงหน้าต่างสิ เฮ้ยนั่นแหละตรงนั้นแหละ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ เราต้องรอด
นั่นไง
Sandstorm นี่
พายุทรายครับ
พายุทราย เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้แหละเรารอดแน่ๆฉันต้องรอดฉันต้องรอด
บ้านไม่พังใช่ไหมอ่ะ
บ้านไม่พังหรอกพายุทราย
โอเคอยู่ตรงนี้ไม่เดินไปไหนครับน่าจะปลอดภัยนะครับแต่มีคนดันผมไป มีคนดันผมไม่เลิกเลยครับ
หน้าจอสีฟ้า
ไหนลองดูด้านนอก
อ้าวตาย
อ้าว
เฮ้ย กำแพงทะลุ กำแพงอยู่ดีๆมันระเบิดออกมาได้ไงอะครับ
อ้าวไหนไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้กำแพงมันระเบิดแล้วผมก็กระเด็นครับ
โลกทั้งหมดกลายเป็นทราย
โอ้ยทั้งโลก กลายเป็นทรายหมดเลยไหนอโป
สวัสดีอาโป อาโปอยู่นี่ครับ
อโปครับโอ้ยอโปทำไมมีควายสีแดงเกาะอยู่บนไหล่ล่ะ
กินลูกอมด้วยไม่กลัวฟันผุเลย
กินลูกอมอีกโอ้ยฟันผุแน่ๆเลยอโป ทำไมแต่งตัวชิคขนาดนี้
<laughs> โอ้โหตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
โอ้อโปมองไปสิเรามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอเห็น
มันช่าง
แต่เกาะ
มัน
เห็นนิดหน่อย
โอเห็นแต่
ทราย
ครับ
กระจิบเดียว
มันมีเป็นเส้นๆอะไรก็ไม่รู้ครับน่าจะเป็นลมอะครับ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
น่าจะเป็นสปาเกตตี้คาโมนายา
ไม่ต้องกลัวเพราะเราตายไปแล้ว
<laughs> ไม่ต้องกลัวอะไร
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราไปดูลานต่อไปอุ้ยมีรอดน้อยคนมาก
โอ้ย 5 คนครับ
5 คนเท่านั้น
รอดไปแอบตรงไหนอะ
เก่งจริงเลยลงดินแน่นอนลงดินแน่นอน
น่าจะไปเกาะ ใช่ครับจริงด้วยเพราะว่าอยู่ตรงดินก็จะเกาะตรงนั้นได้ไม่ปลิวไปไหนครับแล้วคนนั้นจะทำอะไร
อ่าฮะ
คนนั้นจะตก
คนอื่นโดนหยุดเวลานี่นา
โอเคด่านต่อไปมาแล้วครับด่านต่อไป
เยอะ ด่านหายไปหมดเลยอะ
Safety second
Safety Second
ซิตี้ซิเต้น
ไม่
<laughs>
อันนี้เราไปพยายามคิดดีกว่า
เฮ้ยโอ้เหมือนเดิมครับอะไรนะ
คุณแม่คิดว่าอันนี้ต้องเป็นแผ่นดินไหว ไอจะต้องไปอยู่ตรงกล่องลูกกล่องซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเชื่อแม่ซ้ายมือ
ซ้ายมือซ้ายไหนครับ
กล่องนี้ครับเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมเข้าไปเลยครับหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อเข้าไปได้ครับเข้าไปได้ครับ
แต่หัวเราโผล่เราจะรอดได้ยังไง
แต่ผม ไม่ หัวผมไม่หลุดเอาไว้ครับแต่ผมน่าจะปิวเลยครับ <laughs> ผมน่าจะปิวเลยครับ
ถ้าแผ่นดินไหวมันจะมีหลักการคือเราจะต้องอยู่ในที่เป็นตัว มีอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาปิดเราเป็นสี่เหลี่ยมหรืออะไรก็ได้หรือลูกคิดว่าจะไปตรงไหนดี
ผมคิดว่าตรงนี้แหละครับแต่ว่าผมคิดว่าผมของผมไม่เหลือสักเส้นแน่
หรอ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
ฝนกดอีกแล้วอยู่ถูกแล้วอยู่แล้ว
ระวัง ไม่
อย่าออกนะอย่าเอาแต่หัวนายอะจะไหวไหมอะ
ผมคิดว่าหัวผมไม่รอดแน่
หรือว่าจริงๆแล้วเขา
เฮ้ย รอดฝนกด โอ้ยต้องระวังครับพื้นมันจะแตกแล้วตรงนี้ พื้นมันจะพังแล้วครับ
ถ้าออกก็ตายนะ
เอ้ยพื้น ค่อยๆค่อยๆหายไปผมหลบตรงนี้ดีกว่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยพื้นมันค่อยๆก่อนหรือ เฮ้ย
ปลอดภัย
ขอให้รอดปลอดภัยด้วยเถิด เฮ้ยมีคนหลบเหมือนเราเยอะเหมือนกันนะ
ไปอ่ะ เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามากันเร็วเข้ามากันเร็วเข้ามากันเร็ว
เอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยผมแขนผมติดครับผมก็เลยเกาะอยู่ได้เมื่อกี้ผมปิวครับ
จริงๆมันติดไม่ติดหรอกเขาแค่เขียนโปรแกรมไม่ดีรอก่อน
เฮ้ยดำแล้วดำแล้วเฮ้ยจะหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าหลุดดินะอย่าหลุด
เฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด ไม่ไม่
ขอให้หยุดเถิด
โอ้ไม่นะดำแล้วครับดำแล้ว
ดำแล้วหมายความว่าอะไร
ผมคิดว่ามันน่าจะปิวแน่
ไม่ปิ้ว เฮ้ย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 
ว้าย
หนี หนีเข้าข้างในหนีเข้าข้างในหนีเข้าข้างใน
โอ้
เฮ้ย
รอดแล้วครับโอ้ดูเลือดผมด้านซ้ายขวาบนครับ
ครับ
เหลือน้อยมากครับเลือดผมจะตายแล้วเฮ้ยอะไรอะมีควันเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่ควันครับมันมืดก็อย่ากระโดดไปกระโดดมาสิพยายามอยู่ตรงกลางสิครับ
โอเคครับ
จะได้ไม่ตาย
โอเค
นี่
โอ้
เย้
นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
ยังชนะ
อาโปล่ะอาโปก็ชนะโอ้โห
นี่ครับ
รอดตายพูดรอดตายพูดรอดตาย
อโป โอ้ยรอบนี้โอ้โหเละเลยนะครับเนี่ย
โอ้มันมีที่ให้หลบเยอะเหมือนกันด่านนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
ใช่ครับดีนะที่เป็นด่านนี้แต่ฝนกดทำให้ทุกอย่างเขียวไปหมดเลยอะครับ อ่ะอโป
อ่ะ
อ๋ออโปอยู่นี่
เทเวอร์พาร์คอีกแล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เทเวอร์พาร์ค
ขอให้มันเป็นอะไร
เหมือนเดิมเราไม่เอาที่เดิมดีกว่าที่เดิมเราตายไปแล้วหนึ่งรอบขึ้นสูงสูงไหมสูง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 ปีนเลยคราวนี้ต้องเป็นสึนามิแน่ๆ
ฮะสึนามิ
ก็เราก็อยู่ที่สูงไงปลอดภัยกว่า
ที่สูงแต่สูงไม่มากได้ไหมอะ
เอาแค่ตรงนี้ดีกว่าแต่เขาจะดันเราไหมอ่ะอโปเนี่ย
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยนายจะไปเหยียบหัวจะปีนขึ้นไปได้ยังไง
นี่เนี่ย
ไอเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอะลมอะมันมีลมอะ
มีลมมันต้องเป็นพายุหิมะไหมอ่ะ
พายุหิมะ
หรือว่าเป็นพายุอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแต่เราดูข้างบนมองฟ้ามองฟ้า
ไม่รู้ มองฟ้า
พายุ หิมะ
มันเหมือนมันมี
ผมคิดว่าผมลงดีกว่า
thunderstorm นั่นไง ไอ้พายุมาลงหนีหนี
เอื้อ
นี่ยังไม่ทันอะไรเลย
ตกลงมาเลือดหมดเลยครับ
นี่ยังไม่ทันอะไรเลย
ตกสูงไปไม่ได้ครับปกติตกที่สูงได้ครับแมปอื่น
ไหนเราไปดูพายุดีกว่าเราไปติดตามดูพายุที่
ไม่รู้
โปรดติดตามตอนต่อ
อยู่ด้านบนจะฟ้าผ่าใส่ไหมครับ
ผ่าสิครับ
อ้าว
นั่นไงนี่
โอ้โหตรงที่ผมจะไปยืนตั้งแต่แรกอะครับเห็นไหมหายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับหายไปครึ่งหนึ่ง
ใครยังอยู่ก็ไม่รอดนะเนี่ย โอ้ยเอาใจช่วยนะเพื่อนๆขอให้รอดชีวิตได้เยอะๆ
โอ้ย โอ้ยถ้าอยู่ในบ้านก็ปลอดภัยนะครับพี่จริงอะแตกน้อยมากถ้าอยู่ในบ้านมีคนจะดันผมครับมีคนจะดันผม
รอ
รีบเข้ากัน
โอเค โอ้โหระเบิดเลยครับต้นไม้
โอ้โหย
โอ้โหแยกชิ้นกระจุยเลยครับ
เรียกจุนกระจุย
โอ้ยคนนี้มี Robux นี่เพราะว่าไปสามารถไปซื้อลูกโป่งมาได้น่ะ คนเมื่อกี้
แล้วก็กระโดดหายไปแล้วครับ <laughs> เอากลับมาแล้วครับ
<laughs>
โอ้โหเละเลยอะครับ
มีคนหนึ่งมีคนอยู่
มี อะไรเนี่ยนี่ชุดอะไรเนี่ย <laughs>
<laughs>
นายชอบกินเหรอนายแบกอาหารไปด้วย
โอ้โหระเบิด
โอ้ย 2 4 6 8 คนผู้รอดชีวิต8
โอ้ยยังมีคนที่
คน
รอดได้ไงผมก็ยังไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเราเล่นอีกสักตาหนึ่งดีกว่าแล้วเราค่อยสวัสดีเพื่อนๆนะครับ
อ้าว อ้าว ตกครับมาเดี๋ยวรอรอบต่อไปครับ จะไปด่านไหน มาดูกันเลย
กดติดตามตอนต่อ
อ้าว
High
นี่
ไป
ไฮสคูล
School โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ที่โรงเรียนครับ
เดินสิครับ
ผมคิดว่ารอบนี้ ไม่ควรอยู่ที่สูงครับ
โรงเรียนเหรอ
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ
เดินเข้าไปในประตูเลยเดินเข้าไปในประตูเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ประตูสีฟ้าน่าจะดีกว่าไหมอะ
ก็ไม่รู้อะครับ
เอาอโปตามมาด้วย
ประต
มีประตูสีฟ้าขวามือหรือชมพูดี
ูสี มันห้องน้ำอะครับ
ชมพูชมพู ชมพูชมพู
ผมรู้สึกว่ามันคือห้องน้ำ
แอบในห้องน้ำไหมล่ะ
จะแอบมันไม่ใช่แมปเล่นมันไม่ใช่แมปเล่นซ่อนหานะครับ
อุ๊ย แย่แล้ว <laughs> ไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้
ที่สูง
ที่สูงถ้าไม่ที่สูงก็ต้องออกจากที่นี่
เอาไฟไหม้ด้านนอกครับเอางั้นเข้าครับ
เดี๋ยวไฟไหม้ข้างในออกมาแล้ว
สรุปในหรือนอก
ข้างในไฟไหม้ข้างในหันกลับไปดูสิหันไปดูเห็นไหม โอ้ย
โอ้ย
แล้วดูคนที่ขึ้นไปข้างบนสิมีคนขึ้นไปข้างบนแล้ว
เอ้า ตกมาไม่รอดแน่
โอ้ยเป็นกำลังใจให้นะ ดูสิ
มาไกลๆหน่อย โอ้โหนี่ไฟไหม้หรือมีลาวาอยู่ในโรงเรียนเนี่ยครับ
ไฟไหม้ไฟไหม้เป็นกำลังใจให้นะเอ้านายหัวแบกอาหารน่ะอยู่ข้างๆเราอีกแล้ว
คนนี้ครับใส่ชุดเหมือนผมและก็ตายไปแล้ว
โอ้ยอ่ะ
<laughs> มีคนที่กระโดดเหยียบหัวคนไปทั่วเลยครับ
มีคนหนึ่งมีปีก
โอ้ย
เอาละอันนี้เราก็คิดว่าเรารอด 100% แล้วแหละ ใช่ไหมครับ
ยังไม่รู้อะครับ
ยังไม่รู้เหรอครับรู้เถอะครับอย่าเข้าใกล้เขาเวลาไฟไหม้ห้ามเข้าใกล้ตึกเด็ดขาดนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห เดี๋ยวชิ้นส่วนไฟมันกระจุยมา
ห้ามเด็ดขาด
ไฟมันกระจุยมา
เราจะต้องไปทางปีกซ้าย ไม่ดีครับ
อ้าว
เย้
เย้
รอดทั้งคู่เลยเราไปขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าที่ไฟไหม้โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง ข้างล่างก็ได้ดูข้างล่างก็ได้ดูตรงไหนก็ได้
โอเคครับ ตรงนี้น่าจะตรงนี้นะครับ
ไหนครับ อ้าว
อ้าว
เอ๊ะ เอ๊ะ อุ๊ยต่อไปเป็น อยากเล่นต่อเหมือนกันนะเนี่ยเอาอีกสักด่านไหม
สักด่านก็ได้ครับ
มานิกแมนชั่นโอเค มานิกแมนชั่นตอนแรกว่าจะให้เลิกแล้วตอนนี้เราอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง
ยง
ไม่เคยเล่นด่านแมนชั่นครับ
เดี๋ยวอันนี้แหละ แมนชั่นแมนชั่นก็คือเหมือนแบบ
ก็เลยหา
ที่พักห้องพัก
เข้ากัน
ห้องพักอะไรอย่างนี้ เอ๊ะเสียง ได้ยินเสียงไหมเสียงลม
ยมคลื่น
คลื่นใช่ใช่ใช่
ยม
เอ๊ะเราจะทำยังไงกันดี สึนามิแน่ๆ
สึนามิ
บันไดขึ้นบ้านขึ้นหลังคา
ไม่มี แค่นี้ก็จัดว่าสูงแล้วนะ นี่แหละตรงนี้แหละ ขึ้นหลังคา
เฮ้ยช่วยดันหน่อยช่วยดันกันหน่อยช่วยดันกันหน่อย
โอเคจะขึ้นหลังคา ทอร์นาโดเข้าบ้านด่วนทอร์นาโดอ้า เฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่นายยังรอดอยู่
เอานั่งเก้าอี้ทำไม ดูผมสิครับ
ทอร์นาโด
ทอร์นาโด
อยู่ให้ไกลจากหน้าต่าง
ตรงนี้ดีกว่าครับ
นั่นแหละครับ
เอาอาโปทำไมโปเหลือแค่
ผมไอปิวไปทั่วเลยครับ อย่าออกอย่าออกทอร์นาโดอย่าออกจากบ้านเด็ดขาด
อาโปอยู่ไหนอะ
ก็แอบตรงไหนก็ได้ถ้าข้างนอกมันมีทอร์นาโดอ่ะ อุ้ย อุ้ยโอ้
โอ้ เอ้ย เอ้ยกระโดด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 กดกระโดดเดิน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 เร็วเดิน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 ไปไหนก็ได้เดินไปไหนก็ได้ที่มันหลบได้เดินไปไหนก็ได้ที่มันหลบได้
ระวังระวังระวัง
เธอหยุดเธอหยุด
ตรงนี้ครับตรงนี้
โอเคเอ้ยตรงนี้น่าจะปลอดภัยมันน่าจะหมุนอยู่แค่แถวนั้นไม่มาทางนี้นอกจากมันเปลี่ยนเส้นทางมาทางเรา
ในน้ำ
ระวังระวังระวัง
น่าจะปลอดภัยนะครับ
อย่าเดินสิครับถ้าคิดว่าปลอดภัยแล้วก็อยู่ที่เดิมครับ อย่าเดินครับเข้ามุมถูกแล้วครับ
เอ๊ะนั่นอะไรแสงแสงนั่นคืออะไร
โอ้ย
โอ้โห รุนแรงมากครับ
เอ๊ะเหมือนมันเปลี่ยนเส้นทางเย้
โอ้ย เย
อาโป้แพ้วอ
เอ๊ะ ไม่มีชื่ออ่ะมีแต่อโปแพ้ เอาละ
แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว
หัวหยุด
อย่าลืมกดติดตามช่อง
ช่อง
อัยย์อาโปสตอรี่ กดไลค์กดกระดิ่งติ้ง
กดยิ้ม
ติ้งติ้งสวัสดีครับ
ติ้งสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วตอนนี้ผมก็ไม่มีผมครับ
บ๊ายบาย
<laughs> ผมอยู่ที่ด่านเมื่อกี้